เอ๊ะ ยังไงนะ ลูกรักของฉัน อีกากุริของผม โอ้ย ถูก downgrade นะครับ จาก epic สุดตรึงครับ มาเป็น rare แล้วอีกากุริ โอ้โห <laughs> เอ้า อะไรกันเนี่ย นี่เป็นสไตล์ที่ผม ผมคิดว่ามันควรจะถูกเลื่อนนะครับ เป็นระดับ world class นะในอีกากุริ แต่ถูก downgrade จะจัดครับ มาเป็นระดับ rare อ่าสงสัยกลัวนะครับอีเอ่ออิสกินะครับ กับชิกชิกิริเนี่ยจะเหงานะครับ ก็เลยเอาแบบว่าอีกากุริมาอยู่ด้วย แต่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 นั่นไม่ใช่เนื้อหาสำคัญครับ ที่เราจะพูดภายในคลิปวิดีโอตัวนี้อย่างแน่นอนครับ เพราะว่าอัปเดตครั้งนี้ครับ ต้องเรียกได้ว่าเป็นอัปเดตครับของ Aiku นั่นเองเพื่อนๆนะนมที่ถูกนะครับ ปรับปรุงนะครับเป็นเป็นตัวเก่านะครับเวอร์ชั่นปรับปรุงนะใช่ไหมเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารสชาติครั้งนี้จะเป็นยังไงจะเค็มเปรี้ยวหวานจังใดนะครับผมใช้ผู้ที่จะบดขยี้ Blue Lock แต่โดน Blue Lock บดขยี้ <laughs> สำหรับนะครับพ่อหนุ่ม Aiku นะครับก็จะมี skill นะครับคร่าวๆสอง skill เช่นเดิมนะครับถือว่าเป็นมาตรฐานของนะครับมามาตรฐาน <laughs> มาตรฐานของ Mythic อ่าหนุ่มต้องมีสอง skill นะครับเริ่มด้วย skill C นะครับ Ambush Ambush นะครับผมแล้วก็ Snake Shot นะครับ Shot มาดูที่ skill C นะครับ skill C เป็นยังไงเฟรมได้ลองหรือยังฮะ
ลองแล้วลองแล้ว
อ๋อมันเป็น skill แบบไหนอธิบายดิถ้าลองแล้ว
แย่งแย่ง
อ่าแสดงว่าพี่ต้องใช้ตอนแย่งเฮ้ยเจ้าเอ๊ะ
แค่นั้นแหละ
ไหนแย่ง
แย่งหรือวิ่งวะ
ไหนแย่งแย่งกี่โมงอ่ะ
ก็ไม่โดน อันเนี้ย
กำลังคิดอยู่หนึ่งสองสามอายา
มันวิ่งชนเฉยๆมันไม่ได้ล็อกเป้าเหมือนตัวอื่น
อ่ะงี้เอ็งลองกด dribble ตอนที่พี่แย่งหนึ่งสองสาม
อ่ะ
ขาหักได้
แต่มันไม่ได้ล็อกเป้าพี่อันเนี้ยมันพุ่งเฉย
เอ่อ
ๆแล้วก็มีอีกอันหนึ่งจะลองไหม
อ่ามีมีมันมันทำอย่างอื่นได้ด้วยเหรอ skill C อ่ะ
อ่ะกดนะ
อ่าโอเค
อ่ะ
เฮ้ยอันนี้เจ๋งเฮ้ยพี่ชอบพี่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 ชอบเอาใหม่เอาใหม่อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งมาเอาใหม่เอาใหม่เฮ้ยโอเคโอเคเอฟเฟกต์มันส่วนหนึ่งผมชอบเสียงมากกว่าเสียงมันดูละมุนน่ะแล้วเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวรอบนี้ผมผมจะให้เพื่อนๆฟังแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะยิงมายิงมาเดี๋ยวพี่จะเร่งแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ มันละมุนจริงชอบอ่ะประโยชน์มันคืออะไรนะอ๋อไปบอกเอาไปบอกกำลังประมวลผลเมื่อกี้ฟังแต่เสียงอยู่อ๋อแบบลูกยิงลูกยิงสูงว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมันใช้ในเขตโกได้ไหมว่าพี่ต้องมาอยู่ฝั่งตัวเองนี่หว่าย้ายแป๊บ
พร้อมล่ะ ตรงนี้แหละพี่ตรงนี้แหละ
อ๋อเหรออ๋อเหรอ
ตรงนี้แหละ ลองดูอ่ะ
อ่ะสมมติสมมติสมมติเฮ้ยเฮ้ยสูงนะ
อันนี้อันนี้ยิงไคเซอร์นะ
อ๋อเอาเอาเมื่อกี้ยิงไคเซอร์เหรอเอาแต่แต่แต่พี่อยากรู้ไงว่ามันใช้ในเขตโทษได้หรือเปล่าอ่าอ่ามา
อืมยิงไคเซอร์ อ่ะ
เฮ้ยอ่า ไอ้ไอ้ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์ผมพร้อมแล้วครับยิงมาเลยครับ ยิงมาเลยครับมุมนี้ครับเฮ้ย โอ้โหใช่มันช่วยโกได้เลยหรือจะเล่นเป็นตำแหน่งโกก็ได้คิดว่านะแต่เมื่อกี้เนี่ยผมเพิ่งสังเกตความพิเศษนะครับดูเหมือนว่า V เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปด้วยเห็นปะเป็น B เว้ยเฮ้ย
B เป็น B เป็น B
Six Sense Six Sense คืออะไรปะสัญชาตญาณเหรอ Six Sense เหมือนประสาทสัมผัสพิเศษ
สัมผัสที่หก
อ๋อ
สัมผัสที่หก
อ๋อเออมันก็ตรงตัวนี่หว่าว่า Six ทำไมศัพท์ง่ายๆบางทีกูลืมวะอ่ะเราน่าจะจบไปแล้วสำหรับ skill C ถูกไหมต่อไปเป็น V อ่า skill V นะครับตรงตัวน่าจะเป็นยิงเดี๋ยวจะลองยิงสองแบบนะครับโดดเออไม่ให้ยิงพื้นราบธรรมดาแล้วก็โดดยิงนะครับดูว่าเป็นยังไงน้องอ่าความแรงอ่ะผมแบบมาตรฐานเลยนะครับประมาณนี้ควรทำได้นะ ป้าง
ได้
เฮ้ย โอ้ยโอ้โอ้ตกใจ <laughs> ตกใจกับ Go Effect ตัวเอง <laughs> ไม่ไม่ได้เล่นเกมนาน <laughs> ตกใจนึกว่านึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของ skill เมื่อกี้ อ่า อ่ะแล้วโดดอ่ะโดดยิงดูนะครับโดดยิงดู อ่าโอ้
เบา
ทำไม
เบาบอลออกไปก่อน
ดูไม่มีประสิทธิภาพเลยวะหรือว่าเป็นเพราะโกฝั่งตัวเอง
บอลมันออกไปก่อนเนี่ย มันเบามันเบาบอลออกไปก่อน
ใช่ไหมอ๋อลองระยะครึ่งสนามนะครับมาตรฐานมาตรฐาน
อืม
skill ไคเซอร์ แต่ไม่รู้ว่าได้เปล่า โอ้ เบาเบา ก็ถือว่าไม่ได้เป็นยิงจ๋าๆขนาดนั้นนะครับผมแต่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 สิ่งที่น่าสนใจคือ skill เอ่อ V ที่ไปอยู่ในเขตโทษและกลายเป็น B อ่าอันนี้น่าสนใจ Six Sense เนี่ยประสาทสัมผัสทั้งหกคือยังไงครับหูตาจมูกปากนะครับเราจะ
คืออย่างงี้พี่คืออย่างงี้
อ่าอธิบายมาอธิบายกันนะ
คืออย่างงี้อ่ะ
ฮะ
เนี่ยกลางอาณาเขต
โอ้โอ้นึกนึกออกแล้ว ในอนิเมะมีในอนิเมะมีที่มันเปิด
เหมือนเมตาเหมือนเหมือนเมตาวิชั่นอ่ะ
ใช่ใช่นึกออกแล้วนึกออกที่มันเปิดโหมดแบบอันนั้นแบบหน้าหน้าต่างเกมโอ้คำนวณประมวลผลโอ้เชื่อเลยนะครับนึกออกแล้วนึกออกแล้วอ๋ออ่าเองเองลองทำดูก่อนพี่อยากรู้ว่ามันเป็นยังไง พี่พี่ต้องยิงใช่ไหม
เข้ามาก็ได้
อ้าว มันอึ๊บ โอ้โห
กดผิดกดผิดไปกด
นี่เหรอ Six Sense โหดมาก
ไปกด B
Six Sense โหดมาก
ไปกด B ไม่ชิน ไม่ชินมันอยู่ B ไงไม่ชิน
อ๋อโอเคอ๋อนึกว่าเมื่อกี้แบบโชว์ซะแล้วอ่าอ่าพี่อ่าพี่เปิดแล้วโว้เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งเฮ้ย
ใช่ปะ
เจ๋งจริงเจ๋งจริงอ่าเรามามา
อ่ะอันนี้อันอันนี้ยิงโด่งนะอันเนี้ย เอาไม่กด
ไหนอ่ะ
กดให้โดนดิกด B พี่ B นะไม่ใช่ V กด B
อ๋ออ๋อพี่อ๋อพี่ต้องกด B อ๋อพี่ต้องกด B อ๋อพี่พี่พี่นึกว่าไม่ไม่พี่นึกว่าตอนที่พี่กดแล้วเนี่ยคือมันทำงานแล้วไงเนี่ยไอเนี่ยไอไอไอสี่เหลี่ยมเนี่ยเนี่ยสี่เหลี่ยมเนี่ยพี่นึกว่ามันทำงานแล้วอ๋อคือต้องกด B ต้องกด
ต้องกดอีกทีนึง ต้องกดอีกทีนึง เออ
B อีกอ๋อโอเคเอามามามาเอามามาหนึ่งสองสาม
เออ อ่ะ
เฮ้ย เจ๋ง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  เดี๋ยวตัวนะครับ
พร้อม
ไป อ่ะ ปิงเหรอวะ
แค่เข้าแค่เข้ากรอบก็ไปเลย
เออเหมือนบอลมันหยุดเลยนะเมื่อกี้หยุดชะงักเลย flick shot ไม่ได้ด้วย
ใช่ อ่ะซิก เซน
flick shot ไม่ได้เออจริงจริงจริงเนี่ย flick shot อ่ะหยุดโอ้เนี่ยมัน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 มีกล่องเห็นไหมมันเหมือนโดนผนึกอ่ะมันผนึกไว้เลยเว้ยอ๋อ
ใช่ ใช่มันจะขึ้นมันจะขึ้นเตือนมันจะขึ้นเตือนถ้าถือบอลอยู่
ใช่ใช่เออโอ้เนาะเออเลยเออเลยเฮ้ยล้ำล้ำถือถือถือว่าโอเคเพิ่มประสิทธิภาพในการบล็อกนะต่อไปนี้การทำประตูคงจะเป็นเรื่องที่ยากมากขึ้นแล้วนะครับจริงๆยากขึ้นแบบยกระดับไปและคิดหนึ่งว่าถ้า
เนี่ยเห็นไหม
<laughs> ถ้าทีมหนึ่งมี Aiku สักสองตัวอย่างเงี้ยเออกองหลังตัวหนึ่งนะครับประตูตัวหนึ่งมันจะเป็นยังไงนะครับก็คงจะบันเทิงเลยทีนี้บันเทิงเลยบันเทิงหรือบรรลัยไม่รู้แต่ก่อน Aiku ไม่ต้องมีลูกบอลนี่ใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ่ะอ๋อก็ยังคงไม่ต้องมีไม่ต้องมีก็ได้เออ
โอ้ยเป็ดพี่แม่ง
เออไปเต็มเลยว้าวเซ็ก
งูกินเป็ดแล้ว
ใครที่กลัวงูอาจจะไม่ถูกใจสิ่งนี้อืมแต่อันนี้งูมันแบบจริงๆจริงๆพี่ก็เป็นคนกลัวงูนะแต่อันนี้แบบงูมันแบบมันเหนือจินตนาการเกินอ่ะคือคือคือถ้าเป็นงูธรรมดาที่เราเคยเห็นจนชินตาเราอาจจะกลัวอืมแต่อันนี้งูมันแบบงูแฟนตาซีเกินอ่ะมันเลยไม่กลัว
มันเป็น มัน อืมใช่ ไอ้งูเทพนิยายพวกเนี้ย
เออครอบบ้าอ่ะครอบบ้านี่เป็นยังไงครับกดเล่นๆดูนะครับต้องไม่มีบอลอ๋อต้องไม่มีบอลอ่ะ
บาดออกมานี่เขาบาดออกมานี่อ่ะ
ครอบบ้าเฮ้ยเชโดฉันคือกำแพงด่านสุดท้ายนายรู้ไหมเบอร์สิบเอ็ดอ่ะกูยังไม่ทันบรรยายเลยอ๋อก็คือบล็อกนั่นแหละใช่ปะ
ก็คือแย่งลูก
อ่ามีระยะของมันนะครับอันนี้ยืนยืนเฉยๆก่อนครับยืนเฉยๆครับผมอยากรู้ระยะครับสแปมซีระยะระยะไม่ต้องต้องแผนกล้องดูอย่างนี้วะเออต้องเห็นระยะที่แท้ทรู
อ่าน่ะต้องเส้นน่าจะเส้นหนึ่งอ่ะ
อ่า C C ยังครึ่งเส้นครึ่งเส้นเป็นไงอ๋อครึ่งเส้นประมาณครึ่งเส้นครับ skill C ถึงทำงาน
โอ้ยโดนกัดคออีกแล้ว
อ่าก็โดนผนึกจังหวะนี้เราก็พุจุพุจุจังหวะนี้เราก็ไปจังหวะนี้เราไปจริงๆควรจะ dribble นะเมื่อกี้นะครับ dribble ได้อ่า skill V นะครับอ่านว่าอะไรอ่าบลัสบัสบัสบาซิลี่บาซิลี่โอ้บาซิลี่โอ้คุณนึกถึงนะ
บาซิลิก
อ่าบาซิลิกบาซิลิกอ่าเราเรามาอยู่บ้านบ้านเขียวบ้านเขียวมันทำอะไรได้ครับกดโง่ๆไม่ต้องมีบอลอีกแล้ว มี <laughs> แต่ skill ไม่ต้องมีบอลเอามาครับอ๋ออย่าบอกนะว่าเหมือนเดิมแย่งเหมือนเดิมเหรอ
นะวิ่ง นี่ไง
โอ้อ่ะเมื่อกี้เขาเมื่อกี้เขาพยายามยิงเข้าโกนะเพื่อนๆแล้วผมโดดมาอย่างนี้เฮ้ย
คุณคุยไหม skill เดิมนั่นแหละ
skill เดิมเพิ่มเติมคือ
ที่มี cutscene
ดูดีกว่าเดิมเออแต่แต่ก่อนมันเป็นงูเหลืองๆโง่ๆเอ้ยเหลืองหรือเขียววะโดดโง่
อืมเปลี่ยนงู เขียวเขียวเขียว
เออเอาเอาใหม่เอาใหม่มามายิงมายิงมาเร็วๆเดี๋ยวเดี๋ยวหมดก่อนอ่าเฮ้ย
แล้วก็หม่ง
เจ๋ง เฮ้ยเอาเอาเหมือนเหมือนทำลูกไปข้างหน้าด้วยนะ จริงปะ
พี่มองไปพี่มองไปข้างหลังพี่หันจอไปทางไหน
อ๋อเมื่อกี้มองเมื่อกี้มองไปเหรอเออเออเมื่อเมื่อกี้ยืนอย่างนี้นี่หว่าแต่มองไปทางนั้นอ๋อ แสดงแสดงว่าน่าจะน่าจะบั๊กน่าจะบั๊กแบบทำประตูไม่ได้ปะเหมือนเหมือนอันนั้นมันมันบั๊กได้นะ
น่าจะเคลียร์บอล อืมน่าน่าจะน่าจะเคลียร์บอลเมื่อก่อนอะบักได้บักบักหม่งเข้าประตู
อืมไม่บั๊ก เออจากครึ่งสนามมาก่อนเออ skill B ครับ Viper นะครับเรียกได้ว่ามาทุกสายพันธุ์ของงูเลยก็ว่าได้ครับแต่ละชื่อนี่คือสอดคล้องนะครับกับงูหมดทำไมไม่มี Serpent อ่ะถ้ามี Serpent นี่ใช้ได้เลยนะขาด Serpent นะ
แต่เพนไม่อยู่ในเทพนิยาย
เอออ๋อ Serpent อ่ามาอ๋อแสดงว่าชื่อส่วนใหญ่นี่เป็นเทพนิยายหมดเหรอใช่ป่ะเป็นงูในเทพนิยายอ๋อ
ใช่ไม่มีอยู่จริง
ก็ว่าอยู่ทำไมมีมี Serpent โอ้ไปอย่างนี้
อะไรงูม่วง
งูม่วงอย่างนี้อ้าว โอโรจิมารุ
ล่วงแน่ๆนั่นไงก็ว่าแล้วเป้ง
ปัง โอโรจิมารุโอ้เมื่อกี้โอโรจิมารุไอไอไองูในนารูโตะมันชื่ออะไรนะลืม
จำไม่ได้เหมือนกันครับ
เออไอสัตว์อัญเชิญอ่ะนึกนึกนึกชื่ออะไรนึกชื่อถ้าเกิดเพื่อนๆนึกนึกชื่อไองูนั่นออกนะครับฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับแป๊บหนึ่ง ภาพมันเบลอหรือผมมองเบลอวะ
ไม่มันมันจะมีช่วงหนึ่งที่ภาพอยู่ดีมันจะเบลอ
เบลอตอนนี้คิดว่าตาผมเบลอผมก็ว่าผมใส่แว่นอยู่นะทำไมมันเบลอวะ
มันมันเป็นบั๊กมันเป็นบั๊กบั๊กแบบหมอบลง
เอออ๋อบักอ๋อบักบักโอเคโอเค อ่ายิงก็ว่าอยู่เออเหมือนกูไม่ได้ใส่แว่นเลยทำไมมันเบลออย่างเลย ยิงมาอ่าอันนี้ไม่มีเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เป็นละครใบ้นะครับไม่ไม่ไม่มีทรงไม่มีเสียงนะครับ
เป็นบ่อย น่าจะมาที่หลัง
เออ ก็เข้าใจก็เข้าใจแบบในอนิมงในอนิเมะยังไม่มาอ่าเอามายิงประตูตัวเองด้วย <laughs> โทษ
น่าจะมาที่หลัง
โทษทีครับผมติดเบอร์ผมไม่รู้ประตูตัวเอง
แต่ชุดไม่ชุดผมนะพี่
เอ้าเหรอ เอ้าเอ้า
เออไปแก้ประตูผมชุดผมน่ะ
เอ้าเหรอแสดงว่าพี่ยิงถูกฝั่งแล้ว มาเรามาดูในส่วนของ flow กันบ้างนะครับ เอ่อจากที่อ่านมาเมื่อกี้เนี่ยคร่าวๆน่าจะคล้ายๆเดิมนะครับคล้ายๆเดิมนะครับก็คือจะเพิ่มประสิทธิภาพนะครับในการสไลด์นะครับรวมรวมๆก็คือเพิ่มประสิทธิภาพเหรอเพื่อนๆก็แบบสไลด์เร็วขึ้นสไลด์ถี่มากขึ้นตามนั้นนะครับผมเอามามาหนึ่งสองสามไปเลยครับ เลยครับ เพิ่มเหรอ
เพิ่มมันบอกว่าเพิ่ม
เออเพิ่มเออเออใช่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  มีความ
เปิดโฟลแล้วเพิ่ม speed ไม่เพิ่มก็แปลกๆมันเพิ่มทุกอันอะ
ใช่ใช่ใช่อ่าเรามาดูในส่วนของตรงอันนี้บ้างครับออร่า เป็น X เหรอ X อืมเป็นพันตัว ส่วนตัวผมรู้สึกว่า โอเคมาตรฐานมาตรฐานทดสอบ เทคที่เท่าไหร่ไม่รู้ว่าสไลด์ได้หรือเปล่า
ต้องแบบสองพี่แบบสองที่สไลด์ข้าง
อ๋อสไลด์ข้างๆอ่ะสไลด์ข้างๆนะครับ
ๆต้องอย่าอีกไม่ถึงยังไม่ถึงเออ
แบบ เฉียดอย่างนี้เฉียดอย่างนี้นะครับเฉียดอย่างนี้
ต้องอยู่ในวงวงปะถ้าวงมันโดนอยู่แล้วปะวะ
เฉียดอย่างนี้เฉียดอย่างนี้เฉียดอย่างนี้ยังไม่ได้ เฉียด <laughs> อันนี้ในวงละ อันนี้ในวง
ใช่ถ้าอยู่ในวงไงในวงไงก็ได้ปะถ้าปกติแล้ว
เนี่ยอย่างเงี้ยเฉียดจริงๆเฉียดอย่างเงี้ยควรได้แล้วนะ
เนี่ย
หลังจากที่ผมเนี่ยพยายามทดลองนะครับไอ้เจ้า flow เนี่ยดูหลายรอบนะครับดูเหมือนว่าการสไลด์เนี่ย Hitbox มันก็ไม่ได้เพิ่ม หรือว่าผมเข้าใจผิดอันนี้ยังไงไม่ทราบนะครับ ใครที่มีความรู้ คอมเมนต์ให้ความรู้แก่ผมได้นะครับอ่ะอย่างสุดท้ายที่จะทดลองน่าจะเป็นความถี่นะครับในการสไลด์เนาะเดี๋ยวเราจะลองอ่าเฟรมมาเฟรมมาสไลด์ครับ พี่จะเปิด flow เองไม่เปิด flow แล้วดูว่าแบบความถี่ในการสไลด์ของเราเนี่ยจะต่างกันไหมนะครับผมอ่ะเตรียมตัวครับหนึ่งสองสามสไลด์ครับ
โอเค
ครับ อืม อืมอันนี้เองสไลด์เลยใช่ไหมเนี่ย
ไว้อย่างเดียวไม่ได้เดินเลยเนี่ย
อืม เอ่อ มันไม่ได้เห็นผลเบอร์นั้นอ่ะเพื่อนๆนะครับ สรุปเลยกันครับสำหรับ Flow นะครับผมขอย้ำอีกครั้งนะครับว่าภายในคลิปวิดีโอตัวนี้เนี่ยมันผมอาจจะไม่รู้ว่าผมทดลองถูกหรือเปล่า หรือว่ามันยังบั๊กอยู่นะครับผมสำหรับรายรายละเอียดต่างๆเนี่ยรู้สึกว่ายังไม่เห็นผลนะครับแบบชัดเจนแต่แต่ที่เห็นได้แน่ๆครับรู้สึกว่าเปิด flow แล้ววิ่งเร็วขึ้นนะครับอันนี้ชัดเจน แต่เรื่องการสไลด์นะครับผมประสิทธิภาพต่างๆเนี่ยรู้สึกยังไม่เห็นผลหรือว่าผมทดลองผิดนะครับ ก็ตามนั้นนะครับเพื่อนๆ